ด้วยความที่ว่าเขาดกมากแล้วก็น้ำหนักของลูกนะคะ มันเยอะเกินไป กิ่งมันจะรับน้ำหนักไม่ไหว เดี๋ยวก้อยจะทำการปักไม้แล้วก็มัดขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ก้อยการ์เด้นค่ะ คลิปนี้นะคะ ก้อยก็จะชวนท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะคะ มาทำการปลูกพริกกะเหรี่ยงค่ะ พริกสีขาวที่มีรสชาติเผ็ดหอมอร่อย ที่ทั้งดกทั้งน้ำหนักดี จะปลูกกินก็ได้ปลูกขายก็ดี วิธีการปลูกก็ไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวไปติดตามมารับชมกันนะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ
เวลาที่เราปลูกพริกจากเมล็ดสดแบบนี้นะคะ เราก็จะเตรียมดินให้เรียบร้อยแบบนี้ โดยขั้นตอนในการเตรียมดินเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ พอเราเตรียมดินเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการหว่านเมล็ดนะคะ เราก็จะใช้เป็นพริกสด ที่ก็ใช้เป็นพริกกะเหรี่ยงพริกสดเป็นเม็ดแบบนี้ มันจะมีพริกกะเหรี่ยงจะมี2แบบนะคะ ก็จะมีแบบที่เป็นคล้ายๆกับพริกขี้หนู แล้วก็เป็นคล้ายๆกับ พริกแดงค่ะ ลูกมันจะยาวกว่านี้หน่อย แต่ว่าก้อยชอบเป็นแบบพริกขี้หนูแบบนี้นะคะ เพราะว่าลูกเขาจะป้อมๆอ้วนๆน่ารักดีค่ะ แบบเป็นพริกชี้ฟ้าแล้วก็เป็นพริกกะเหรี่ยงก็มีนะคะ แต่ว่าพันธุ์นั้นรู้สึกว่าเวลาที่เราปลูกมันจะค่อนข้างที่จะติดยากกว่า แล้วก็อันนี้ดูแลง่ายด้วยค่ะ วิธีการหว่านเมล็ดก็คือก้อยจะใช้กรรไกรนะคะ ทำการตัด ให้มันเป็นชิ้นๆหรือว่ากระจาย เพื่อนๆอาจจะใช้วิธีการตำก็ได้ หรือว่าทุบก็ได้ ให้ทำยังไงก็ได้นะคะ ให้เมล็ดมันออก จากลูกของเขา เดี๋ยวก้อยจะตัดทั้งหมดเลย พอตัดเสร็จแล้วก้อยก็จะกระจายค่ะ โดยใช้กรรไกรหรือว่าไม้ก็ได้ กระจายให้เมล็ดเขาทั่วแปลง เวลาที่เรางอกแล้วมันจะได้ไม่ติดกันเป็นก้อนนะคะ ถ้าติดกันเป็นก้อนเวลาที่เราแยกหรือว่าย้ายปลูกมันก็จะยากกว่า เพราะว่ารากมันจะพันกันค่ะ ก็กระจายออกให้เขานิดนึงประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็จะใช้ดิน ทำการกลบ ดินข้างๆค่ะ กบเมล็ดให้อยู่ใต้ดิน เอาเท่าที่สายตาเรามองเห็นนะคะ บางอันมันก็กบไม่หมดก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ให้ส่วนใหญ่อยู่ใต้ดิน เพื่อรักษาความชื้น แบบนี้มันจะงอกเร็วกว่า ถ้าเราไม่กบเลยมันก็จะงอกช้ากว่า เนี่ยค่ะ กบประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็รดน้ำวันละ1ครั้ง แต่ถ้าวันไหนที่แห้งมากๆ แล้งมากๆ ฝนไม่ตกเลยก็รดวันละ2ครั้ง เป็นช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นค่ะ รดประมาณ 1-2 อาทิตย์ก็จะเริ่มงอกนะคะ พองอกแล้วก็รอให้มีใบจริงสัก 1-2 ใบ เราถึงจะเริ่มย้ายหรือว่าทำการแยกปลูกค่ะ ถ้าต้นไหนมันติดเกินไปก็ถอนออกนะคะ ตอนนี้พริกกะเหรี่ยงของก้อยก็งอกขึ้นมาแล้วนะคะ ประมาณ1อาทิตย์ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ มีใบเลี้ยงแล้วก็ใบจริงยังไม่ออก เนี่ยค่ะใบเลี้ยง ค่ะ พอพริกเขาอายุได้ประมาณสักเนี่ยค่ะ2อาทิตย์กว่า ก็จะเริ่มมีใบจริงอย่างน้อย2ใบแบบนี้นะคะ เนี่ย เราก็จะเริ่มย้ายช่วงนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะเริ่มแข็งแรง เวลาที่เราย้ายหรือเราเอาเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะติดเร็วกว่าต้นอ่อนค่ะ ต้นอ่อนต้นเล็ก เราก็จะเอาไม้นะคะ กดลงไปแล้วก็พยายามงัดขึ้นมานะคะ ให้ได้ดินด้วยรากด้วยค่ะ ในลักษณะนี้นะคะ ค่ะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปปลูกกันค่ะ
เทคนิคการปลูกพริกให้เป็นพุ่มสวยค่ะ ก็คือการใช้ 1-3 ต้นกล้าใน 1 หลุมค่ะ ปลูกลงไปให้เป็นลักษณะเป็นพุ่ม แล้วก็จัดการเด็ดยอด วิธีการปลูกเราก็จะขุดหลุมเป็นวงกลมค่ะ จากนั้นก็ใส่พริกลงไปตรงกลางแบบนี้ จากนั้นก็เอาดินข้างๆค่ะ ตะล่อมตะล่อมปิดปากหลุม แล้วก็รดน้ำเช้าเย็นค่ะ วันละ 1 ครั้งก็ได้ ถ้าแห้งมากก็รด2 ครั้งเช้ากับเย็น เดี๋ยวต้นพริกก็จะโตแล้วก็สวยเป็นพุ่มค่ะ วิธีการทำให้เป็นพุ่มอีกชนิดหนึ่งนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือการเด็ดยอดค่ะ เมื่อต้นพริกอายุได้ประมาณสัก 3-4 สัปดาห์ ความสูงอยู่ประมาณ 1 คืบ เราก็จะเริ่มเด็ดยอดแล้วนะคะ ยอดแรก จากนั้นก็จะรอให้เขาแตกพุ่มออกมา แล้วก็เด็ดอีกประมาณ 2-3 ครั้ง แล้วแต่ว่าเราจะพอใจกับทรงพุ่มมากแค่ไหนนะคะ จากนั้นก็หยุดเด็ดค่ะ
นี่คือโคนของต้นพริกนะคะที่โดนหอยทากกิน การที่หอยทากก็จะกินแบบนี้นะคะหอยทากกินต้นพริกเหมือนกัน เขาจะกินเปลือกนอกขอบสีเขียวออกแบบนี้ ถ้ากินรอบวงแล้วแล้วต้นไม้ฟื้นไม่ทันนะคะต้นก็จะตาย เนี่ยค่ะหอยทากมันกินแรงมาก ตอนนี้พริกกะเหรี่ยงที่ก้อยปลูกไว้ในกระถางก็ติดลูกแล้ว จะเห็นว่าลูกที่ได้ก็จะมีสีขาวแบบนี้ค่ะ แต่ถือว่ายังไม่ดกมากนะคะ เนี่ย กำลังเริ่มมาแล้วค่ะ เริ่มมีดอกแล้วก็ทุกดอกที่งอกออกมาที่ติด ทุกดอกที่มีค่ะก็จะติดลูกทั้งหมดเลย จะเห็นว่ามันจะเป็นลูกอ่อนๆเนี่ย แบบนี้ก็คือติดแล้ว เนี่ยก็ติดแล้วดอกนี้ก็ติดแล้วเพราะว่าคว่ำดอกที่ติดแล้วมันจะคว่ำลงนะคะ นี่คือต้นพริกกะเหรี่ยงต้นโตเต็มวัยค่ะก็จะมีเมล็ด ตอนนี้มีเมล็ดแล้ว ก้อยปลูกกระถางนี้ปลูกด้วยกันทั้งหมด2ต้นค่ะ แล้วก็ทำการเด็ดยอดให้เขาแตกเป็นพุ่มตอนนี้ก็เริ่มเป็นพุ่มแล้วแล้วก็เริ่มมีผลผลิตให้ก้อยแล้ว วิธีการดูแลนะคะก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรก็เพียงแต่ว่าเราจะบำรุงดินในขั้นตอนแรกค่ะ ให้เสร็จเลยใส่ปุ๋ยทุกอย่างให้เสร็จเลยในขั้นตอนการปลูกครั้งแรก จากนั้นนะคะก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวจุลินทรีย์นมสดมีบ้างปะปายค่ะแต่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะลดน้ำนะคะวันเว้นวันค่ะหรือว่าทุก 2-3 วันก็จะให้บ่อยนิดนึงส่วนปุ๋ยน้ำอื่นๆก็จะแล้วแต่ว่าเราสะดวก ถ้ามีเวลาว่างวันไหนเราก็จะให้ค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าให้นะคะก็จะผสมน้ำแบบเจือจางโดยวิธีการให้แบบบ่อยๆให้บ่อยๆแต่ให้ทีละน้อยๆค่ะเป็นการช่วยกระตุ้นต้นไม้ให้เขาหาอาหารเองด้วย ด้วยความที่ว่าเขาดกมากแล้วก็น้ำหนักของลูกนะคะมันเยอะเกินไปกิ่งมันจะรับน้ำหนักไม่ไหวเดี๋ยวก้อยจะทำการปักไม้แล้วก็มัดขึ้นค่ะเพื่อยึดให้เขามีความแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็จะได้ไม่หักไม่ล้มนะคะต้นมันก็จะได้ไม่หักไม่ฉีกไม่ขาดด้วยค่ะจะได้มีกินได้นานๆด้วยค่ะ ก้อยก็ใช้ไม้นี่นะคะ ไม้ที่มีเป็นไม้ที่เพื่อที่จะยึด ให้ความแข็งแรงกับต้นไม้ ค่ะก็มัดประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันค่ะ เนี่ยนะคะก็มัดไว้เพื่อใช้ยึด ก็จะมีไม้อันนี้เป็นไม้หลักค่ะ แล้วก็ใช้เชือกฟางดึง อันที่คิดว่ามันหนักมากๆ ก็จะดึงมัดไว้เพื่อให้เขาช่วยพยุงค่ะ ก็จะมีลูกให้เรากินได้ตลอดนะคะ
ขอบคุณที่รับชมจนจบจนถึงท้ายคลิปนะคะ ก้อยก็มีกิจกรรมตอนนี้ก็คือการแจกเมล็ดพันธุ์ค่ะ เพื่อนๆที่สนใจการแจกเมล็ดพันธุ์ต่างๆ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดกติกาในแฟนเพจ Facebook ได้นะคะ ตามลิงก์ที่ก้อยแปะไว้ด้านล่าง ไม่ว่าจะเป็น Facebook แล้วก็แฟนเพจรวมถึง IG ด้วย ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเล่นโซเชียลนะคะ ก็กดเข้าไปดูเข้าไปชมเข้าไปติดตามกันได้ค่ะ รวมถึงลิงก์การปลูกผักชนิดต่างๆกว่า 100 ชนิด ที่ก้อยมีนะคะในช่องนี้ค่ะ อยู่ในลิงก์ข้างล่างด้วย ถ้าชอบหรือถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
言ってるけど、でも。